น่ารักส่งโมเมนต์ของน้องชิกิต้านะคะ ที่งานเปิดสนาม อันนี้นะคะเป็นคลิปน้องนะคะ เด็กเขินบ้านทรายแอบถ่ายเบื้องหลังการถ่ายรูปแบบเด็ก Gen Z ค่ะ ก่อนจะหันมองกล้องอย่างนิ่ง น้องสวยมากเลย วันนี้น้องชิกิต้านะคะ ก็มีโมเมนต์กินรามยอนแล้วก็กินไก่ทอด แบบน่ารักอ่ะต้องเข้าลูกสาวแล้วป่ะเออ เห็นแคนนี่กินแล้วนะคะ แม่แม่แฟนคลับบอกมีความสุขมากกินเยอะๆกินให้อิ่มนะคะ น้องแคนนี่ไข่ต้มของแม่แม่ enjoy กับการกินที่สุด แต่ว่ากินอย่างไรก็สวยเหมือนเดิม แล้วก็ได้เห็นพี่ลูกกะนะคะ กินรามยอนต่อจากน้องแคนนี่ใช่ไหมนั่นถ้วยเดียวกันเลยนะคะ น่ารักน่าเอ็นดู เด็กๆก็สนุกสนาน enjoy ค่ะวันนี้แต่ว่าด้วยความหิวนะแม่ขอกินนิดนึงค่ะ น้องแคนนี่ถ้ากินก็คือน่ารักมากเลยอ่ะ กินอะไรก็อร่อยเพราะว่ากินแบบจริงจังนะคะ และนี่ก็ขายของเก่งเหลือเกิน แฟนคลับบอกจะเข้าไหมจะเข้าลูกสาวได้ยัง <laughs> กินไปแล้วก็อึ้งไปเพราะว่าน่าจะอร่อยมากเลยนะคะเนี่ยทำตาโตเลยอะ่ะเรียกได้ว่าเป็นคนสวยที่ enjoy eating จริงๆนะคะเนี่ยน่ารักจริงๆ โอ้ยแล้วก็ดูจังหวะน้องเพรกำลัง eating รามยอนสิคะ น่ารักไปไหนเนี่ยในรูปว่าน่ารักแล้วนะคะ ในคลิปโคตรน่ารักเลยอ่ะ แค่กินก็ยังสวยจะบ้า แฟนคลับคือเอ็นดู เมื่อถึงเวลาแล้วนะคะ คาดว่ารามยอนน่าจะเข้าลูกสาวได้อยู่นะเออ รอติดตามได้เลยค่ะ